บ่แล้วดอกพี่น้อง คลิปนี้ก็สิยาวแหน่จักหน่อยเด้อ คันผู้ใดเบิ่งจบคลิปก็สิเห็นแม่ย่าวัยรุ่น 80 จ้า แล้วก็เบิ่งเอาว่าหมู่ข้อยสิเฮ็ดอิหยัง จะบอกว่า โอ้ย ปีนี้ก็ได้มาเป็นปีที่เฮ็ดกิมจิกับแม่ย่าอีก น่าจะเป็นปีท้ายสุดและสุดท้ายจ้าพี่น้อง ปีต่อๆ ไปก็บ่รู้เนาะจ้า กะปีนี้ก็สิเฮ็ดซอยเพิ่นก่อน แล้วอ้ายตีบก็พามามาร์ทจ้าพี่น้อง มาซื้อข้าวของที่จะส่งกลับไทย น้ำซุมนี้ข้อยก็อยากเอาเหาะกลับไทยได้เด้จ้าพี่น้อง เอาไปเฮ็ดกิมจิคือสิกลมกล่อมคือสิแซ่บ แต่มันเอาไปบ่ได้มันหนัก มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว พี่น้องข้อยกับอ้ายตีบ อ้ายตีบนี่ก็ขยันคัก มื้อสองมื้อนี่พี่น้องเอ้ย อยากจะซอยให้ข้อยซื้อของกลับไทย นางก็พยายามซอยข้อยทุกอย่างพี่น้อง พาไปไสก็ไป พาเฮ็ดหยังก็เฮ็ด บ่แม่นหยังเด้ ก็สิเบิ่งเป็นตาอีโตนอีจั่งใดก็สิซอยข้อยหั้นนะ อันนี้ก็เป็นผงทาริดะจ้าพี่น้อง หรือรสดีบ้านเฮาหั้นล่ะ ข้อยก็สิเอากลับนำจ้าพี่น้อง ข้อยบ่กินเนื้อ ข้อยก็สิเอาเป็นรสหอย รสปู รสอิหยังไปเนาะจ้าพี่น้อง เพราะว่าบ่กินรสเนื้อแล้วมันก็บ่มีรสหมูคือบ้านเฮาเนาะ โอเค ก็เอาไป อ้ายตีบก็บอกว่า เธออยากได้หยังเธอก็หยิบมาโลดเด้อ ว่าซั่น ย่างหาเบิ่งมาซื้อบักพริก ซื้อกลับไทยไปประมาณ 20-30 กิโลแล้วจ้าพี่น้อง กะบ่ได้ซื้ออิหยังหลาย กะมาเบิ่งมาหมอกมาม่า มาเบิ่งของให้ลูกค้า แล้วกะมาหาซื้อของที่ลูกค้าสั่งจ้า ผู้ใดอยากได้อิหยังกะสั่งได้เลยเด้อจ้าพี่น้อง อ้ายตีบจะเป็นคนซื้อของส่งไปให้หนูอยู่ทางไทย อ้ายตีบสิคอยซัพพอร์ตและสิคอยเป็นกำลังอยู่ทางเกาหลีจ้า เพราะว่าคุยกันแล้วว่าจะเฮ็ดงานนำกัน ร่วมมือกันทำงานจ้าพี่น้อง แล้วหมู่เฮาก็เฮ็ดงานในรูปแบบนี้ก็ดีแล้วจ้า ดีกว่าเป็นผัวเมียกันแล้วกัดหัวหยุมหัวกันด่ากันจ้าพี่น้อง แต่อยู่ในสถานะแบบนี้ก็อยู่ได้แบบบ่ผิดบ่พานกัน บ่มีเรื่องที่จะมานั่งทะเลาะกันหั้นแหมจ้า ข้อยก็ว่าแบบนี้ก็สบายใจดี บ่เป็นหยังจ้า อยากเซิงกันก็มาหากัน บ่มีสถานะ แต่กะถ้าได้เป็นผัวเมียกันก็ขึ้นชื่อสับผัวเมียบ่มีทะเบียนหั้นล่ะจ้าพี่น้อง ต่อไปนี้ อนาคตสิเป็นจั่งใดก็ซ่างหัวปอดมันจ้าพี่น้อง อยู่จั่งซี้ก็สบายใจดี ทำใจยอมรับ ฮักบ่ฮักในอนาคตบ่เป็นหยัง อันนี้ก็จะเป็นวาซาบิจ้าพี่น้อง แบบผง ข้อยว่า เอ้า หลุดเฮ็ดหลุดของเขาเจ้า ข้อยว่าแบบผงนี่มันจะใช้ได้โดนอยู่เด้จ้า ดีกว่าแบบหลอด เก็บได้โดนพร้อมหั้นนะ ก็มาหาเลาะซื้อของแบบนี้ สินค้าหลายแฮงพี่น้อง ข้อยอยากยกมาร์ทอยู่เกาหลีไปไว้อยู่เมืองไทยเฮา จะแม่นบ่อึดบ่อยากอิหยัง แนวอยากแนวกิน แล้วผลหมากรากไม้หน้านี่กะพุ้นน่ะพี่น้อง กำลังเป็นตาแซ่บเนาะ ช่วงนี้ผักนางอาญากะสิเริ่มแพงแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ข้าวของแพงแฮง กระเทียมอยู่ไทยแบบนี้ก็บ่มีขาย อยู่เกาหลีก็เริ่มแพงแล้วจ้า จะเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว กระเทียมแพง เห็นบ่ อันนี้เขาเจ้าสับบดไว้แบบนี้ ไว้ถ้าเฮ็ดกิมจิ ไว้ถ้าเฮ็ดกับข้าว คันบ้านใดเขาเจ้าเฮ็ดเองก็สิบ่แพงจ้า อันนี้เขาเอิ้นหมี่หยกบ่ แซ่บคือกัน แต่กะเอากลับบ้านบ่ได้ดอกเนาะ อันนี้ก็สิเป็นอันนี้จ้าพี่น้อง เขาเอิ้นเทนจังเนาะ ข้อยก็สิเอากลับนำ เอาไว้ถ้าไปเฮ็ดกับคงกับข้าวอาหารเกาหลีอยู่บ้านประมาณนี้น่ะจ้าพี่น้อง แต่ว่าแม่ย่าเพิ่นบอกว่าเอานำกูก็ได้หลาย ลาวเฮ็ดเป็นโอ่งพู้นล่ะ แต่ข้อยบ่เอาของลาว ข้อยสิซื้ออยู่มาร์ทไป อันนี้ก็สิเป็นเต้าหู้เนาะ เวลาแกงเห็ด แกงกิมจิ แกงเห็ดเทนจังอิหยังซี้ก็สิใส่พวกนี้ อันนี้ใบงาดองพี่น้อง กิมจอกกิมจิทางเกาหลีเขาเจ้าก็เฮ็ดขายไว้ อยู่มาร์ทก็มีเบิดซุแนว บางคนเกาหลีเขาบ่เฮ็ดเนาะ เขาก็ซื้อกินเอา แต่ส่วนมากเขาก็จะเฮ็ดเก็บไว้โดนๆ เนาะ เห็นบ่ แพ็กเกจเขาก็สิงามแบบนี้ ต่อไปข้อยก็สิเฮ็ดแพ็กเกจน่ารักน่ารักจ้าพี่น้อง จะทำอย่างดี แล้วก็จะทำให้มันสะอาดสะอ้าน แล้วก็เฮ็ดดูดี แล้วก็ขอ อย. ด้วยนะจ๊ะพี่น้องคะ บ่ต้องย้านเด้อ ตอนนี้ข้อยทำกิจการของเจ้าของให้มันดีมากๆ เลย ข้อยสิใส่ใจตั้งใจทำเองทุกอย่าง อันนี้ก็สิเป็นปลาหมึกจ้าพี่น้อง ข้อยสิเฮ็ดขายนำเด้อ จะบอกว่าเฮ็ดขายนำได้กินแน่นอนจ้าพี่น้องค่ะ อาหารเกาหลีข้อยจะทำแทบทุกอย่างเลย เป็นพวกพันชั่นเครื่องเคียง ข้อยจะเฮ็ดขายเลย ผู้ใดอยากกินพันชั่นสูตรแม่ย่าวัยรุ่น 80 ทักมาหาข้อยได้เลย เห็นบ่ ปลาหมึก เห็นบ่เนี่ย เขาเอิ้นอีหยังบุ ข้อยจำชื่อบ่ได้จ้าพี่น้อง เดี๋ยวไปจำสูตรจำชื่อก่อนเด้อ อันนี้ก็เป็นพวกบักพริกผักพายพี่น้องเอ้ย เบิ่งผักกาด ข้อยอยากเอากลับบ้านนำเด้ อยู่บ้านเฮาคือบ่มีนะ หื้อ หัวใหญ่ๆ จั่งซี้แหม สะออนแฮงจ้าไทเจ้า เจ้าเบิ่งดูผักกาด หนัก ข้อยว่าหัวหนึ่งก็ประมาณ 5 กิโล อันนี้ก็เป็นหัวบูจ้าพี่น้อง หัวใหญ่แฮง อยู่บ้านเฮา น้ำบ่ดี ดินบ่ดี ก็เลยบ่ใหญ่ปานใดเนาะ อันนี้ก็สิเป็นผักมินารีพี่น้อง หรือว่าเป็นผักบ้านเฮาเขาเอิ้นผักอีหยังก็บ่จัก ถ้าใส่กิมจินำนี่ก็คือจะแซ่บหอมเข้ากัน แต่บ้านเฮาบ่มีเนาะพี่น้อง บ่ใส่ก็ได้ บ่เป็นหยัง ใส่ผักอย่างอื่นเอา ย่างนำหาไอ้ตีบไปอยู่มุมใดบุ ได้ผักไปให้แม่ย่าจะไปใส่กิมจิมื้ออื่นจ้าไทเจ้า อยู่บ้านเฮากำหนึ่งก็ประมาณ 200-300 บาทนี่ล่ะ นี่ล่ะไอ้ตีบข้อย ย่างหาเลาะซื้อของให้ลูกค้า จริงๆ แล้วนางก็เป็นคนขยันอยู่เด้ คันพานางเฮ็ดนางทำ นางบอกว่ากูบ่อยากเฮ็ดขนมเส้นนำมึงแล้วเนาะ กูเบื่อ กูเปิดกูหน่ายจำเจอยู่แต่บ้าน อยากออกไปเปิดประสบการณ์ ไปหยังจั่งซี้ คันไปจั่งซี้น่ะนางมักแฮง ไปช้อปปิ้ง ไปอิหยังจั่งซี้ นางมักหลายจ้าพี่น้อง พานางไปไสนางไปได้เบิดจ้า แต่บ่แม่นจำเจอยู่บ้าน นางบอกโอเค เดี๋ยวกูสิพามึงเฮ็ดเอง ต่อไปนี้เดี๋ยวฉันจะพาเธอรวยนะ เลยว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวฉันจะกลับไปทำรอเธออยู่ที่ไทยหั้นนะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการเฮ็ดกิมจินี่ล่ะ เวลาข้อยเฮ็ดข้อยก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะพี่น้อง เอาสูตรมาจากแม่ย่าวัยรุ่น 80 แล้วก็จากป้าๆ น้าๆ อาๆ ที่ร่วมกันเฮ็ดทุกปีเนาะ แบบนี้เลย ข้อยก็เฮ็ดคือกันกับเพิ่นนี่ล่ะจ้า ไทเจ้า จะบอกว่าสูตรเกาหลีนี้แซ่บนะจ๊ะ แม่ย่าก็บ่วายคือเก่า ไทเจ้าเห็นบ่ กะท่าใช้ลูกใภ้คือเก่า ข้อย โอ้ย แม่เอ้ย เดี๋ยวนี้ข้อยสถานะบ่แม่นลูกใภ้เจ้าแล้วเด้ กะซ่างมึงเป็นลูกใภ้กูคือเก่าว่าซั่น ใช้ลูกใภ้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่คือเก่า โอ้ย ได้โอกาสใช้ข้อยบักคักเลยเนาะยายเจ้าหั่น กะบ่เป็นหยัง ข้อยกะเต็มใจให้เจ้าซอยนั่นล่ะแม่ ข้อยว่าหั่น ลาวบอกว่าบ่มีคนเฮ็ดให้กูเนาะว่าซั่น บักอันนั้นมันก็บ่อยู่จักเทื่อเฮือน จักมันไปเฮ็ดอิหยัง ไปเล่นคือเก่ามันนั่นละว่าซั่น กูก็บ่มีคนเฮ็ดให้ พอดีละมึงมา มึงเฮ็ดซอยกูเลยว่าซั่นพี่น้อง ข้อยก็เลยเฮ็ดซอยเพิ่นซะ หยิบจับยกอิหยังให้เพิ่น อีโตนซาดจ้าพี่น้อง คันสิปฏิเสธเพิ่นว่าบ่เฮ็ดบ่หยังก็อีโตนเนาะเพิ่นใช้ ข้อยถอดออกเบิดเลยจ้า ผ้าโม่งผ้าม่านอิหยังนี่ข้อยถอดออกเบิดเลย เพิ่นบอกว่ากูถอดบ่ได้ กูเฮ็ดบ่ได้ ผ้าม่านนี่บ่ได้ซักหลายปีแฮงแล้วพี่น้อง ตั้งแต่สมัยพ่อปู่ยังมีชีวิตอยู่หั้นนะ พอดีสบจังหวะได้ใช้ก็ใช้เอา ใช้เอาเด้ แม่ใหญ่อันนี้ก็ได้ โอ้ย โพดโพคัก บ่มีคนได้ใช้ กะว่าใช้แล้วเฮ็ดแล้วเฮ็ดเทื่อเดียวพู้นเด้ เดี๋ยวนี้ เอ้ย ตาหน่ายคักอีหลี เอาใช้ ใช้ บ่เป็นหยังดอก ข้อยก็เต็มใจให้เจ้าใช้คือเก่านั่นล่ะแม่ ถอดออกให้ลาวแล้วก็ให้ลาวไปซักจ้าพี่น้อง แล้วข้อยก็เอามาขึ้นห้อยให้ลาวคือเก่า ลาวก็เอาไปซักไปหยังเองพู้นน่ะ โอนอัวคักไทเจ้าเอ้ย คันอยู่กับลูกใภ้ก็ทรงบ่เหงาเด้ แม่ย่าข้อยก็ได้ คันคิดในแง่ที่ดีก็ดี คันคิดในแง่ที่บ่ดีก็บ่ดีนั่นล่ะพี่น้อง ก็ได้โอกาสใช้ก็ใช้ไปโลด บ่เป็นหยัง ไปหนี ไป ออกไปมันเคียงทาง ประมาณนี้ล่ะจ้าพี่น้อง แม่ย่าข้อย ข้อยก็เข้ามาถอดในห้องในนั่นในนี่อิหยัง โอ้ย บ่อยากพากเลยจ้าไทเจ้า เฮ็ดให้ลาวไปซะละ อีโตนซาดเพิ่น คันบ่เฮ็ดก็บ่มีคนให้ใช้เนาะ ส่วนอ้ายตีบน่ะ นางก็รู้อยู่จ้าพี่น้อง รู้อยู่เต็มอกนั่นล่ะว่าเมียน่ะเฮ็ดดีกับแม่กับหยัง แต่คือเป็นอารมณ์ชั่ววูบที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็บ่เป็นหยังดอกจ้าพี่น้อง ในอนาคตถ้านางยังคิดถึงความดีของข้อยว่าข้อยยังอยู่นำแม่นำหยัง ลาวฮักแม่ฮักหยัง เอาความดีของข้อยมาอิหยังจั่งซี้ ลาวก็สิกลับไปหาข้อยเองนั่นล่ะ แต่ว่าคันลาวบ่ได้นึกถึงข้อนี้ บ่ได้นึกถึงแม่ บ่ได้นึกถึงเมียในอนาคต ลาวอยากมีคนใหม่ก็แล้วแต่ลาวเนาะ แต่ลาวก็ฮู้ก็เห็นทุกอย่างนั่นล่ะ อ้ายตีบหั้นก็ได้ แต่ว่าคนมันยังคิดบ่ได้ก็ซ่างหัวปอดมันเถาะพี่น้อง เฮาก็บ่แม่นความโชคดีของเขา ก็บ่แม่นหยัง ก็ฮักกันไปแบบนี้ล่ะพี่น้อง เห็นบ่แม่ย่าวัยรุ่นข้อย อยู่กับลูกใภ้มีความสุข มื้อนี้ข้อยก็พาลาวไปหาหมอ คันลูกใภ้บ่มาก็บ่เจ็บบ่ป่วยบ่เป็นเด้ เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย ข้อยละงึดหลาย ข้อยก็มาเบิ่งมาแยงลาวคือเก่าหั้นล่ะ อีโตนสะอาดพี่น้อง ก็บ่รู้สิได้กลับมาเบิ่งลาวยามใดเนาะ ลาวบอกว่ามากินข้าวกินน้ำ กับข้าวก็บ่ได้หลวงหลายเด้จ้าพี่น้อง แต่ว่าเป็นอาหารที่อบอุ่นแฮง กินกันสามคนจ้าพี่น้อง มันเหลือส่ำกันอยู่แค่นี้เนาะ บ่มีข้อยแล้วเพิ่นก็เหลือสองคนแม่ลูก อนาคตสิเป็นจั่งใดก็ซ่างมันเถาะ ให้เขาเจ้าอยู่จั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้อง ถ้าเพิ่นฮักข้อยเดี๋ยวก็กลับมาคือเก่าก็ได้ บ่เป็นหยัง ข้อยก็อยากเก็บบรรยากาศมาฝากไทเจ้าจ้า กินข้าวนำกันแบบนี้เลย เห็นบ่ บ่มีมานั่งเด้แม่ย่าข่อย คันลูกสิกินเบิดแล้วเห็นบ่ สุดท้ายก็ลงมานั่ง แม่ลูกไพร่ฮ้องใส่พี่น้อง ข่อยก็ฮ้องใส่ลาวคือเก่าหั่นล่ะ ไอ้ตีบก็บอกว่า โอ้ ตั้งแต่เธอบ่อยู่นี่ก็เหงาเหงา กินข้าวกับแม่สองคน ฉันก็กินข้าวบ่แซ่บว่าซั่น ว่าสมน้ำพื้นมึงแน่บักห่า คิดในใจหั้นนะ อยู่ต่อไปโลดกับแม่เธอสองคนน่ะนะ เดี๋ยวเธอสิรู้ว่าบ่มีฉันแล้วเธอสิเหงานะจ้าพี่น้อง แม่ย่าบอกว่าเดี๋ยวมื้ออื่นกูสิสอนสูตรกิมจิแซ่บๆให้มึงเลย ให้มึงเอาไปต่ออาชีพไปสร้างอาชีพพี่น้อง เดี๋ยวจะได้มีคลิปเฮ็ดกิมจิกับแม่ย่าเนาะ มื้ออื่นมาพ้อกันใหม่จ้า ไทเจ้า จะบอกว่าเอาสูตรแม่ย่ากลับไปพัฒนาฝีมือเนาะ เจอกันใหม่จ้า